นี่นะครับ ตักกระไดปลานะครับ
แม่ผมไม่ค่อยขิงเท่าไหร่ทุกคนตัวนี้ก็หนักประมาณ2 โลได้นะทุกคน ได้หนึ่งตัวแล้วครับทุกคน ก็ ไม่ใหญ่มากนะ
ผมบอกแล้วว่าพี่จินดาเป็น อดีตเชฟกระทะเหล็กนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนเนี้ย พี่จินดาเนี่ยได้ลาออกจากอาชีพ เชฟกระทะเหล็กนะครับโดนต้องมาทำงาน
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับผมตั๊กนะครับวันนี้ผมก็มากับน้องสองคนเลยนะ ก็จะมีโต
สวัสดีครับผมโตการันตีนะครับผม
สวัสดีครับผมดา Channel นะครับ
อ๋อครับก็วันนี้เปลี่ยนแนวบ้างทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ได้มาล่าผีนะก็วันนี้จะพาทุกคนไปใช้ชีวิตกลางป่า1วัน1คืนนะก็จะมีโตชวนผมมานะ
ครับผม
โอเค
ช่องอะไรนะแต่ช่อง
ช่องโตการันตีครับผม
ก็
TO การันตีนะครับผม
โอเคครับก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันเลยครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากขอ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้เราทั้ง3คนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคถ้าพร้อมเราเดินทางกันเลยครับ
Let's go.
ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการจอดรถที่เรียบร้อยนะก็หลังจากนี้เราต้องเดินเท้าเข้าไปในป่านะทุกคน ก็เดินป่าค่อนข้างลึกเหมือนกัน ก็จะเป็นไงรอติดตามกันเลยครับโอเคเดินทางกันเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางกันมาพักหนึ่งแล้วนะ ก็ยังไม่ถึงจุดหมายนะเราก็จะหาที่เหมาะในการ ตั้งแคมป์นะทุกคน ตอนนี้ก็เข้ามาป่าลึกแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นป่าดิบชื้นนะครับทุกคน รกมากเลยไม่ค่อยมีคนเข้ามานะ เราจะหาที่ดีที่มันโล่งๆหน่อยที่ทำการตั้งแคมป์แล้วก็ทำอาหารกินกันนะ ก็จะหาเด็ดผักอะไรแถวนี้นั่นแหละทำกับข้าวกินกัน ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาพักใหญ่นะก็โตคนนำหน้าไปนานละ โตตะโกนมาบอกเมื่อกี้น่าจะใกล้ถึงนะก็เมื่อกี้มีการเคลียร์ทางอะไรให้ด้วย ไม่ไกล น่าเจอที่มันเหมาะแล้วทุกคนอ๋อผมเห็นลำธารแล้วทุกคนเห็นลำธารแล้วนะ โอ้ ต้องหาที่เรียบๆแบบไม่รกมากทุกคนถึงจะตั้งแคมป์ได้นะ เดินทางมาพักหนึ่งแล้วนะ เราเดินทางกันต่อเลยครับทุกคน เดี๋ยวถ้าถึงเมื่อไหร่ผมจะชี้ทุกคนจะถ่ายทุกคนดูนะ
เดินทางไป
ว่าเราจะพักตรงไหนกัน
แล้วนะครับ
ก็คืนนี้ก็น่าจะมีการหาปลาอะไรนะ หาทำกับข้าวกินในป่านะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวถึงแล้วผมถ่ายดูอีกทีครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแม่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เริ่มจะเย็นพอดีก็หลังจากนี้ผมก็น่าจะต้องเตรียมตัวหาฟืนเพื่อที่ก่อไฟแล้วก็หุงข้าวทำกับข้าวกินนะทุกคน ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปหาฟืนก่อนไป ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็หาฟืนได้พอประมาณนะก็น้องโตก็ ทำมาเฮ้ยหน่อยหนึ่งก็ตอนนี้ก็จินดาก็กำลัง เตรียมเก็บผักแล้วก็หุงข้าวนะแล้วก็โตก็เตรียมอุปกรณ์เพื่อที่ว่าจะหา ยิงปลาแถวแม่น้ำนะทุกคน ก็ผมว่าจะก่อไฟเสร็จก็จะไปช่วยน้องๆเขา หุงข้าวแล้วก็หาปลานะโอเคครับขอก่อไฟก่อนครับ
ของนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะเพราะว่าเรา เตรียมของไว้เนี่ยเพื่อเข้าป่า1วัน1คืนนะคะก็
นี่ทุกคน
ของก็ค่อนข้างที่จะ
ผักกูดครับ
ผักกูดนะ
เยอะมากเลยค่ะ
พี่จินดาไปเด็ดนะผมไม่ได้ไปเด็ด
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้จินดาก็หุงข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ผมก็ว่าจะ ไปหาโตนะโตก็ยิงปลาอยู่ไม่รู้ว่าได้ปลาหรือเปล่านะ ก็ดูด้วยว่าโตเนี่ยจะยิงปลาได้กี่ตัว หรือว่าไม่ได้เลยถ้าไม่ได้เลยคืนนี้นี่ก็เข้าเปล่าทุกคนแต่ถ้าได้ก็ดีหน่อยครับได้กินปลาด้วย โอเคทุกคน นู่นผมให้ดูนะ โตอยู่นู่นแถวนู้นนะยิงปลาแถวนู้นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาโตนะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปช่วยโตยิงปลานะไม่รู้ว่าถ้าคนเดียวไม่รู้จะได้กินปลาปะ ว่าไปช่วยอีกแรงนึงอาจจะได้ปลาเยอะหน่อย โอเคทุกคนไปกันเลยครับ
ไป let's go อุ้ยได้ละ
ไอ้เหี้ยคุย
นี่
ได้ทุกคน
ลอยหน่อยดิลอยกัน ตัวนี้ได้3ตัวนะ
ไปช่วยไม่รู้ไปช่วยไปเป็นภาระนะ
ปลาหัวหาย
ไม่ลงทีอะไร ตู
นี่ <laughs> เอาไหมเอาไหม เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ตาย ไปกันต่อครับ พี่ตักก็ได้ปลานะครับ
แม่ผมไม่ค่อยขิงเท่าไหร่ทุกคนตัวนี้ก็หนักประมาณ2 โลได้ทุกคน ก็แค่2 โลก็กินหมดแล้วนะ
ใช่ครับทุกคน
ที่เหลือก็โตยิงได้หมดนะผมยิงได้2 โลพอละ
นี่เลย นี่ตักถือโชว์ข้างใน
อันนี้โตยิงที่โตยิงได้นะอันนี้ผมยิงได้
ถือโชว์ให้พี่ๆนะ ดูแตกต่างกันมากเลยนะครับ
คนนี้
แค่นี้ก็รู้ฝีมือนะ
ไม่ใช่คนนี้น้ำหนักของอันนี้ปริมาณคนนี้น้ำหนักกันเนี่ย
อ๋อ โอเคครับทุกคนไปต่อกันครับ
ไป ได้หนึ่งตัวแล้วครับทุกคน ก็ ไม่ใหญ่มากนะ ก็บริเวณแม่น้ำตรงนี้ก็จะมีแต่ตัวประมาณนี้ทุกคนก็จะไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่เท่าไหร่ก็ ประมาณนี้พอได้กินทุกคนก็จะน่าจะเอาไปย่างนะ โอเคเดี๋ยวผมหาต่อเลย ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทำการผ่าปลานะเพื่อที่เอาขี้มันออกแล้วก็จะเอาปลาเนี่ยให้จินดาเอาไปทำกับข้าวนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขอล้างปลาก่อนครับ นี่ทุกคนผมก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดปลาเป็นที่เรียบร้อยนะ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของจินดานะที่ต้องทำแกงนะ โอเค ก็นี่นะทุกคนผมก็จะแบ่งปลามาย่างส่วนหนึ่งนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะใส่น้ำแกงนะทุกคน ตอนนี้เลยจะคัดเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะ ตัวเล็กก็ใส่หม้อไป นะ แต่ว่ามีอะไรด้วยนะ
เริ่มหิวข้าวนะ เสร็จแล้ว บาลิกา
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะทุกคนยังไม่ได้กินข้าวกันเลยก็โตก็ผูกเปก่อนนะ ผมก็น่าจะผูกเตรียมที่ผูกเปก่อนโตก็เป็นคนผูกให้นะ3 อันเลยเนี่ยทุกคน ไม่รู้เห็นไหมนะ
ทุกคนดูว่าไง
ก็โอเคทุกคนผูกเปเสร็จละเดี๋ยวก็ กับข้าวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกินข้าวกันเลยครับทุกคน โอเคเจอกันครับโอเคครับทุกคนตอนนี้กับข้าวเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็จะกินข้าวกันละ นี่ นี่ก็เป็นกับข้าวเรานะ ก็จะมีพวกปลา แล้วก็มีปลาย่างนะทุกคนนี่ ปลานี้โตเป็นคนจริงได้นะ ตัวใหญ่เลย ก็จะมีพวกผักนะแล้วก็น้ำพริกนะทุกคน ก็กับข้าวในป่าก็จะมีประมาณนี้นะไม่ค่อยมีของหรูอะไรสักเท่าไหร่ โอเคทุกคนกินข้าวกันครับ
โอ้กับข้าวน่ากินมากครับทุกคน โอเคผมอยากจะขอสัมภาษณ์ พี่ตั๊กหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้างกับอาหารมื้อนี้ครับทุกคน
อร่อยมากครับ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือหิวนะ ก็ กินใหญ่เลยน้ำเนี่ยโดยเฉพาะแกงเนี่ยจินดาทำเนี่ยอร่อยมากเลย
โอ้
แล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะโตมาน้ำพริกอร่อยมาก
你真的送没？你就放没。
เนี่ย อร่อยมากเลย โอเคทุกคนกินข้าวกันครับ
ดีครับลูกมะเดื่อกินกับน้ำพริกนี่อร่อยมากเลยนะครับ
ผม
โคตรอร่อยเลย
บอกแล้วว่าพี่จินดาเป็น
โคตรอร่อย
อดีตเชฟกระทะเหล็กนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนเนี้ย พี่จินดาเนี่ยได้ลาออกจากอาชีพ เชฟกระทะเหล็กนะครับโดนต้องมาทำงาน
ไม่ใช่ลาออกนะโดนไล่ออกนะครับ
แต่ไรออกอร่อยเกิน อร่อยจริงน้ำพริกอร่อยเลย
น้ำพริกนี่ โตเป็นคนทำมาจากบ้านนะครับอร่อยมากเลยครับน้ำพริกกะปิ
อร่อยมาก
อร่อย
ผมเป็นคนทำครับแต่เมียผมเป็นคนสั่งนะครับทุกคน
ก็โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ช้าหน่อย ตอนนี้ก็ผมก็กำลังพักผ่อนกันอยู่นะโตก็เหมือนจะหลับไปละ หลับก่อนใครเลย ก็เหลือผมกับจินดาสองคนนะจินดา อย่าเพิ่งนอนนะมึง
ยังไม่นอนครับ
นั่ง เล่นก่อน
บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ
ใช่ก็ อากาศเย็นนี้นะทุกคน แต่อยู่กอไผ่ก็มีเสียงกอไผ่อะไรด้วย ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็น่าจะนั่งเล่นกันอีกพักหนึ่งนะแล้ว ว่าจะนอนกัน โอเคทุกคนเจอกันครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากละตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มละ ตอนนี้ก็เงียบมากเลย นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆทุกคนกลางคืนนะ บรรยากาศดีนะครับทุกคนเย็นมากเลย ตอนนี้น้องผมก็นอนกันหมดนะ2 คน น่าจะเหนื่อยมากเลยแหละก็เดินทางมาไกลเหมือนกันวันนี้ ก็ น่าจะพักผ่อนเอาแรงกันนะก็ผมก็น่าจะขอตัวนอนกันนะทุกคน ก็ไว้พรุ่งนี้เช้าก็จะเดินทางกลับกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทั้ง3 คนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปก็ EP หน้าจะเป็นอะไรเรา ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคฝันดีครับทุกคน